จิตแร่ดำไอ้สะดือดำปืออยู่ พ่ออาจารย์
อีหมา อีหมานอน อีหมานอนครับ
พ่อ
อีหมานอน
พ่ออาจารย์ยอดเสียแล้วนะ
อีหมาน้อยนอน
ได้ดูยัง
อืม ตัวใหญ่แล้ว อีหมาน้อยตัวใหญ่แล้ว อยู่ตุรกีอีหมาน้อยตัวส่ำกำปั้นนี่ เบิ่งมาบ้านนะ โอ้โห มาเริ่มเลย อีกสี่วัน
สองวัน
ฮะ
เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้
อีกสามวันก็เจอกันแล้วน้องสโนว์
ชุดนี้น้องสโนว์
ในชุดน้องสโนว์ เอฟอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ตลอด
อีหมาน้อย โอ้โห น้องสเดอน้องสโนว์ขี้เกียจ อะไรนี่ ใส่บือดำ
ดำเอง ก็ตอนแรกมันไม่ดำขนาดนี้นะ พอท้องโตแล้วดำเฉยเลยว่ะ
อันนี้เส้นอะไร
แล้วก็หายแล้วคลอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จางไปเอง
เส้น เส้น
เอาดิ้นแล้วก็
เส้นรอบตัวอีหมาเหรอ
คือ
อีหมาน้อยสโนว์ วันจันทร์เจอกันนะครับ น้องสโนว์ครับ ลูกครับ วันจันทร์พอกันลูก โอ้ย เห็นแต่หูดัง ผีบีอยู่
อ๋อ
อีกสองวันเจอกันครับ น้องสโนว์ครับ
ชุดอัดวิ